ท่านไหนที่ปลูกทุเรียนแล้วเนี่ยไม่ไปไหนมาไหนเลย ปลูกกี่ครั้งก็ตายทุกครั้งนะครับ ไม่เคยประสบความสำเร็จเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันเป็นอะไรกันหรือ เรามาลองคิดดูกันง่ายๆนะ ถ้าหากว่ารากของทุเรียนของพวกเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเล็กหรือทุเรียนใหญ่ก็แล้วแต่เนี่ยนะถ้ามันกินอาหารได้เนี่ย มันก็จะสามารถผลิยอดผลิใบไปได้นะครับ เอาไปเลี้ยงกิ่งเลี้ยงยอดเลี้ยงใบขยายใบอย่างสมบูรณ์เลย นี่คือถ้ากินอาหารได้ อัตราการกินอาหารของทุเรียนเนี่ยนะครับหรือพืชชนิดอื่นก็ตาม เขาจะกินอาหารเข้าทางดินเป็นเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ 80% นะฮะนอกนั้นจะกินทางใบประมาณสัก 10% แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นอากาศนะฮะที่เขาใช้ได้เองหามากินเองนะครับ แล้วปัญหาอุปสรรคทำไมมันถึงกินอาหารไม่ได้ สังเกตยังไงกินอาหารไม่ได้ ปลูกแล้ว นิ่งอยู่นะอย่างนั้นแหละนะครับ นั่งอยู่อย่างนั้นนะไม่ยอมไปไหนนะครับ หรือ ท้ายที่สุดนานเข้านานเข้าเนี่ยเริ่มตายจากปลายใบนะครับ ตามกิ่งยอด ตายลงมานะหนักสุดคือยืนต้นตายนี่คือกินอาหารไม่ได้ แล้วทำไมมันกินอาหารไม่ได้ นะมันมีตัวหนึ่งฮะ ที่มาคอยกำกับให้พืชกินได้หรือกินไม่ได้ คือค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดินไงครับ ถ้ายังไม่รู้สังเกตง่ายๆเลย ถ้ามันกินได้อย่างที่เราบอกนะฮะยอดมันก็เดินไปได้ สร้างยอดสร้างใบได้นะครับ หรือเป็นด่างเกินไปก็เหมือนกัน ก็กินอาหารไม่ได้เหมือนกัน แล้วค่าของความเป็นกรดเนี่ย อะไรมันคือค่าของความเป็นกรดไม่ต้องไปสนใจนะครับ ค่าของความเป็นกรดเนี่ยนะครับ ที่เรียกว่ากรดนะฮะก็คือต่ำกว่า 5 ลงมา 5 4 3 2 1 อย่างนี้ลดลงมายิ่งตัวเลขน้อยเท่าไหร่นะฮะค่าความเป็นพิษความเป็นกรดรุนแรงขึ้นเท่านั้นนะครับ และประเด็นนี้แหละจะทำให้เมื่อไหร่ก็ตามที่ดินของพวกเราเป็นกรดเนี่ย มันจะขาดธาตุอาหาร หลายๆตัวเลยเกินครึ่งนะครับ ธาตุทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็คือ 16 ตัวเนี่ยมันจะขาดไปเกินครึ่งเลย นะครับฉะนั้นวิธีการวันนี้ที่จะมาบอกว่าเรานำทางให้กับ พี่น้องยังไงนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยนะครับเราให้ความสำคัญไปที่เราจะต้องทำให้เราแน่ใจว่ารากต้นทุเรียนเล็กของเราเนี่ยมันจะต้องกินอาหารได้ฉะนั้นเราไม่สนใจเลยนะครับ เราได้ผสมน้ำยาซูเปอร์เคลียร์ 50 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับถ้าหากว่าเป็นถัง 200 ลิตรเนี่ยเราใช้ครึ่งขวดนะครับอันเนี้ยผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นราดรดบริเวณดินใต้ทรงพุ่มเนี่ยนะครับเราทำ5วันเราทำครั้งหนึ่งเลย5วันทำครั้งหนึ่ง5วันเราทำครั้งหนึ่งไปเรื่อยๆเลยเฉพาะเดือนแรกนะครับแต่ในระหว่างที่ทำเนี่ยนะครับท่านผู้ชมจะต้องคอยดูแลน้ำของเขาอย่าให้ขาดโดยเฉพาะวันไหนที่อากาศร้อนๆเนี่ยนะครับให้น้ำตามปกติเท่านั้นเองอันนี้คือเรื่องราวของการที่ทางเราเนี่ยนะฮะ จัดการให้เขาได้กินอาหารได้ทางดินนะครับ ส่วนทางใบเนี่ยนะครับไม่มีอะไรมากเลยนะทุเรียนเล็กเนี่ยนะครับ คือทุเรียนเล็กส่วนใหญ่แล้วรากจะกินอาหารไม่เก่งอยู่แล้วนะฮะ ประกอบกับดินเป็นกรดหรือไม่ซึ่งพี่น้องเนี่ยเข้าใจยากไม่เป็นไรนะครับ แต่วิธีการทางหนึ่งที่จะช่วยประทังชีวิตของเขาได้ก็คือเขาจะต้องมีอาหารทางใบกิน ผมใช้ไคมอง30 กรัมต่อน้ำ20 ลิตรแล้วก็บวกยาฆ่าแมลงอันเนี้ยผมพ่นทุกๆ 5-7 วันนะครับ5 วันได้ก็ทำ5 วัน 6 วันได้ก็ทำ6 วันนี้แหละนะครับไม่เกินนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการให้อาหารทางใบเพื่อให้เขาไปประทังนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของการให้ปุ๋ยผมจะเริ่มให้ตั้งแต่ชุดยอดใบที่3เริ่มผลิขึ้นมานะครับผมก็จะเติมให้เลยนะครับ ปุ๋ยสูตร15 7 18นะฮะผมก็จะให้น้อยๆนะฮะไม่ต้องให้เยอะนะครับแล้วก็ให้น้ำให้ชุ่มวันเว้นวันหรือวันไหนอากาศร้อนก็ให้ ทุกวันได้เลยนะครับนี่คือทุกอย่างที่ผมได้ปฏิบัติกับทุเรียนเล็กในสวนนะครับ วันนี้นะฮะเข้าเดือนที่4แล้วนะครับไม่มีต้นไหนเจ็บป่วยเลยนะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับมีปัญหาอยากจะ นำไปช่วยพืชของตัวเองให้นับต่อไปได้นะครับเดินทางต่อไปได้1 2 3 4 5ไปได้ไม่ใช่ว่าเดินหน้าก้าวหนึ่งถอยมา2ก้าวแบบนี้ไม่เอานะครับก็สามารถที่จะติดต่อประสานเรานะครับ เพื่อขอรายละเอียดได้เลยนะฮะเรายินดีที่จะให้คำแนะนำช่วยเหลือนะครับ